เวลาอ่านกุรอานเจออายะห์ที่ต้องสุญูดต้องอ่านดุอาอย่างไรดีที่สุดบางคนบอกว่าอ่านซัยดะห์ไม่ได้ญะซากัลลอฮุค็อยรันครับ
อ่านสัจดะห์ไม่ได้
ผมไม่เข้าใจคำถามเหมือนกันแต่ระบุมาอย่างนี้
ครับก็ก็ต้องต้องขอความกรุณาพี่น้องเวลาถามนี่ถามให้ให้มีความชัดเจนนะครับ
ครับ
ผู้ตอบจะได้ไม่ต้องไปสงสัยว่าหมายถึงอะไรแต่เราก็จะตอบในกรณี
ครับ
ว่าหมายรวมอันนั้นหรืออันนั้นเราก็จะพยายามตีความให้ให้ถูกต้องที่สุดนะครับคือสุญูดติลาวะห์นะครับหมายถึงว่าการสุญูดขณะอ่านกุรอานเนี่ย
ครับ
อุลามะเขาเรียกว่าสุญูดติลาวะห์
ครับ
สุญูดของการอ่านอัลกุรอาน
ครับ
ซึ่งมีระบุในกุรอาน
อืม
นะครับที่ เป็นตำแหน่งการสุญูดนี่นะครับรวมทั้งหมดประมาณสิบห้าที่นะครับ
ครับ
การสุญูดนี้เป็นสุนนะห์จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแม้ว่า
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ในละหมาดหรือนอกละหมาดก็ตามนะครับอุลามะจะขัดแย้งกันในรายละเอียดบางประการเช่น
อืม
ถ้าอยู่นอกละหมาดนี่ แล้วก็ จะสุญูดติลาวะห์ต้องมีน้ำละหมาดไหม เขาขัดแย้งกัน
ครับ
ต้องหันหน้าไปยังกิบลัตไหมเขาขัดแย้งกันอันนี้เราคงคงจะไม่พูดรายละเอียดตรงนี้นะครับแต่เราจะตอบตามปัญหาตรงนี้ว่า
ไม่เจาะรายละเอียดครับ ครับ
ถ้าจะสุญูดเนี่ยจะกล่าวอะไร
อืม
ที่หะดีษที่มีนะครับให้กล่าวซะจดะวะจีฮะลิลลซีคอละกะฮูวะศอวะเราะฮูวะชักกะซัมอะฮูวะบะศะเราะฮูบิฮาวลิฮิวะกุวะติฮิฟะตะบารักัลลอฮุอะห์ซะนุลคาลิกีนซึ่งมีหลาย รายงานหลายสำนวนผมได้รวบรวมสำนวนสำนวนต่างๆนะครับในสำนวนที่ระบุข้างต้น
ครับ ครับ
سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره بحوله وقوته فتبارك الله أحسن الخالقين อุลามะส่วนมากบอกว่าเป็นหะดีษฮัสซัน อุลามะบางท่านบอกว่าเป็นหะดีษฎออีฟมะลูลมีปัญหาด้านสายสืบ
อืมครับ
ถ้าเรายึดในทัศนะที่อุลามะบอกว่าเป็นหะดีษฮัสซันนะครับก็ ไม่ต้องกล่าวอันนี้ แล้วเขาเออขอโทษ
ต้องกล่าว
เขาก็ถ้าถ้าเป็นหะดีษฮัสซันก็กล่าวกล่าวอันนี้กล่าวได้
ครับ ครับ ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นหะดีษที่มะลูลหะดีษฎออีฟ
ครับ
อุลามะก็เลยบอกว่า ก็กลับไปกล่าวในดุอาที่เรากล่าวตอนสุญูดทั่วไปก็คือซุบฮานะร็อบบีอัลอาลานี่ก็เป็นทัศนะหนึ่ง
อืม
แต่ในความเห็นของผมเนี่ยว่าถึงแม้ว่าเป็นหะดีษฎออีฟนะครับการกล่าวซะจดะวะจีฮะลิลลซีคอละกะฮูวะศอวะเราะฮูนี่นะครับ มันมีทั้งในสุญูดติลาวะห์และในสุญูดธรรมดาในละหมาดด้วย
อ๋อมีมีมีการกล่าวสำนวนนี้ในละหมาดด้วย
ในละหมาดธรรมดานะครับมีด้วย
ครับ ครับ
ซึ่งที่เกี่ยวกับละหมาดนี่มันเป็นหะดีษซอฮีฮ์
อืม
ฉะนั้นถ้าเราถือว่าสุญูดติลาวะห์ก็เป็นการสุญูดทั่วไปเราก็สามารถเอามากล่าวได้ซุบฮานะร็อบบีอัลอาลาเหมือนสุญูดทั่วไปนะ
ครับ
แล้วก็ซะจดะวะจีฮะนี่เหมือนสุญูดทั่วไปเราก็เอามากล่าวได้เช่นเดียวกันจะไม่เป็นดุอาพิเศษสำหรับสุญูดติลาวะห์
อืมครับ ครับ
จะเป็นดุอาสำหรับสุญูดทุกสุญูด
ทุกสุญูดก็จะอ่านอันนี้อืม
เช่นเช่นสุญูดติลาวะเนี่ยเช่นสุญูดละหมาดเช่นสุญูดชุกุร
ครับก็อ่านอันนี้เหมือนกัน
อ่า สุกอ่านอันนี้เหมือนกัน
ครับผม
นะครับเอ่อฉะนั้นก็จะไม่เป็นปัญหานะครับถ้าเราจะกล่าวซะจดะวะจียนี่ก็ได้ ถ้ายาวหน่อยท่องไม่ได้ก็ซุบฮานะร็อบบีอัลอาลาไปเลย
อืม
ผมก็แนะนำนะครับพี่น้องส่วนมากนะครับที่ไม่ค่อย
อืม
ถนัดในการกล่าวหรืออ่านสำนวนภาษาอาหรับนี่พอมีดุอายาวๆหน่อยเนี่ยก็จะบ่น
ครับ
นะครับก็พยายามหาดุอาสั้นๆนะครับจะได้กล่าวง่ายๆก็ซุบฮานะร็อบบีอัลอาลานี่นะครับ
อืม ครับ ครับผม
สามารถกล่าวได้ครับ
ครับผมก็เป็นความรู้ใหม่นะครับว่าเป็นหะดีษดอมีทัศนะว่าเป็นหะดีษดออีฟด้วย
ครับผม ครับมีเชค
ครับ
นาซิร เชคสุไลมานนาซิรอัลอุลวานเป็นอุลามะหะดีษที่ประเทศซาอุดีแล้วก็อุลามะหลายท่านที่บอกว่าเป็นหะดีษมะลูล
ครับ ครับ อืม
คือหะดีษที่มีอิลละห์มีปัญหาในด้านสายสืบครับ
ครับผม